ผมจะเป็นตัวนี้ทั้งชีวิต ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยใครมันจะไปเลิกวะ ไอเนี่ยมันเปลี่ยนตัวทุกทีอยู่แล้ว เราไม่เชื่อมัน ทุกคนอย่าไปเชื่อมัน มันเปลี่ยนตัวเอง มันแอบเปลี่ยนตัวแล้วมัน ได้ทุกคนไม่เชื่อ ในใจทุกคนมันบอกว่าต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆทุกคนด่าผมอยู่แน่ๆเลย คนด่า ผมอยู่ โอ้ย เร็วเล่นเราพี่เปลี่ยนแล้วอ่ะ โอ้ยไม่เสียนละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อันนี้แหละร่างกายจริงๆของผมในโรบอกเลย นี่ ทุกคนไปแต่งตัวตามได้นะ เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปหน้า พรุ่งนี้เช้า หรือว่าเมื่อหรือ ว่าพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ก็ได้ทุกคนรอดูคลิปของผมคลิปต่อไป โอ้ย บ้า คนเราจะไปถึงเส้นชัยแต่ก็ไม่ถึงสักที ทุกคนคิดว่า ผมหยุดพูดเรื่องนั้นไปแล้วหรือเปล่าไม่ใช่หรอก ตัวในใจทุกคน มันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆมันแอบไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วมันก็แบบ ไปเปลี่ยนตัว แน่ๆทุกคนคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่า นี่แหละร่างกายจริงๆของผมวันนี้ทุกคนอย่าคิดลึก อย่าคิดมาก อย่าเอาความรู้ของคุณไปคิด เดินไปเลยเอาไม่ได้อะ ฮึบ อีกอย่าง เอา ทุกคนคิดเหรอว่า เราจะเปลี่ยนตัว ไม่เปลี่ยนครับ ยังไงผมก็ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเหรอไม่ผมไม่เปลี่ยนละ วันนั้นแหละผมจะเป็นตัวนี้ ตลอดชีวิตอ้าว ต่อแบบตลอดชีพเลยอะเอาให้ตัวเองตายเลย ตัวเองตายแล้วแบบเราก็ยังเป็นอยู่ แต่ละครนี่แหละที่มันจำง่ายที่สุด นี่ทุกคน ขาผมขาไม่ได้เติมนะไปเปลี่ยนสีมาเฉย นี่ทุกคนดูการ ขาสีไม่เหมือนกันนะ ดูนี่ ฝั่งซ้ายสีเข้มฝั่งขวาสีอ่อน ฮึบ ฮึบ ฮึบเออนี่ โอ้ยนั่นว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมตรงนี้มันเป็นรูปทรงแปลกๆวะ อย่าคิดลึกทุกคนอย่าคิดลึก โอ้ย เฮ้ยเราผ่านตรงนั้นมาได้แล้วเราก็ดีใจทำไมวะ คุณผู้หญิงคุณไปสิ คุณจะมารอผมไม่ได้ มันกระโดดไปตรงนั้นไม่ได้เพื่อนเราต้องไต่ไปอย่างเดียว ถ้าแกคิดจะ เฮ้ยมันกระโดดไปได้ไงอะ โอเค เฮ้ยมันแบบมันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันไหนอะ ว้าวถูกด้วยเอาถูกด้วย ไอ้คุณผู้หญิงแกคิดเหรอว่าแกจะหนีฉันได้ เราจะนำไอ้คุณผู้หญิงเราจะแซงคุณผู้หญิงคนนี้ให้ได้ทุกคนเราเจอคู่แข่งแล้ว แต่มันเก่งอ่ะมันคิดเหรอว่าคุณเก่งกว่าผมได้ แต่โว้ย เออใช่ว่ะมันเก่งจริง เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยเกือบแล้วทุกคน เกือบกองขี้หมาแล้วนี่ สวัสดีเพื่อน66แกจะมาตั้งชื่อ66ไม่ได้ นั่นตกเหมือนกัน แกคิดแล้วได้เอาคู่แข่ง66นั่นแหละ เราเจอแล้วคู่แข่งคนใหม่ของเรา ไอ้66แกอย่าเพิ่งออกเซิร์ฟนะ ฉันกำลังมองแกอยู่ ไอ้66มันไปไหนแล้ววะ อุ๊ยเราเอาคู่แข่งคนใหม่ดีกว่าไอ้หัวล้านกว่านั้น สีลุ้งอ่ะไม่ใช่ไอ้ที่มันใส่เสื้อสีแดงอ่ะ ใส่เสื้อลายวันตรุษจีนอ่ะ มันไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ แกอย่าเพิ่งออกเซิร์ฟนะวะ ฉันกำลังจ้องตาแกอยู่ มันรู้ตัวปะเนี่ย มันไม่รู้ตัวหรอกเพราะเรามันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับเรา อึ๊บอึ๊บ ตรงนั้นผมว่าเดินไปไม่ได้ ต้องกระโดดอย่างเดียว ฮึบ เออ ฮึบโอ้ยอย่านี่ ฮึบ ไปครับ อีกไกลเลยทุกคนกว่าผมจะถึงอ่ะอีกเป็นชั่วโมงอ่ะ จะถึงผมไม่รู้ว่าได้ Robux หรือเปล่าถ้าได้ช่วยคอมเมนต์ได้ โอ้ยยายชัดเท่ อันนี้แน่ เขาก็นี้ครับผมไม่มั่ว อันนี้เราจำได้ละเราไม่ลืมละอีเฮ้ยเกือบแล้ว อึ๊บสปีที่อะไรของมึงวะ นั่น แล้วมันก็ให้เราตกมาข้างล่างสุดเราลองใส่ชุดนี้ดิเผื่อได้โอกาส ไม่ได้เลย ชุดอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันมีโบติดอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะ น่าเกลียดมาก ทุเรศมาก แล้วเลือดทำไมมันเพิ่มช้าจังวะเนี่ย เฮ้ยชั่วโมงเพิ่มแบบนี้นั่นเหรอ เอ้ยไม่ใช่ละเลือดทำไมเพิ่มช้าจังวะ หรือเรา ตายเมื่อกี้อันนี้ไม่รู้ไม่ทราบเลย ไอ้จับดานี่เป็นไงล่ะ อุ้ยคนฝีมือไม่เท่เฮ้ยเราคู่แข่งคนไอหัวร้ายคนนั้นที่ผมบอกคุณอะ ทุกคน จะถึงเมื่อไหร่วะ จะถึงเมื่อไหร่ถามก่อน เดี๋ยวเล่นแบบเปิดละ ทุกคนมันก็ยากอยู่นะ ยากอยู่ ว่ายากปะ ผมว่ายาก วิเล่นตามผู้หญิงคนนี้ดีกว่าเล่น Brookhaven ด้วย ผู้หญิงคนนั้นเขาเล่น Brookhaven ผู้หญิงคนนั้นก็เล่น Brookhaven เดี๋ยวเราจะเข้าตามไป โอ้ยกดกระโดดไม่ทันนะครับ อุ้ย อุ้ยนี่ตัวละครเรา คือตัวเดิมเฮ้ยเนี่ยตัวละครที่ผมเป็นวันฟรี Robux คุณต้องการ Robux ฟรีหรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนี้เอาหัวลงหัวหน้าอ๋อ แค่ค้างเฉยๆนี่ทุกคนตัวละครผม นี่คุณอะไรวะเขาเป็นคนอังกฤษป่ะ คนอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องหิมะตกด้วยทุกคน อุ้ยเจ้าของแมปยังไม่เอาหิมะออกไปว่ะ เออบ้านใคร เอาคนอังกฤษซะด้วยไม่เอา โอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วเพื่อนเราอยู่ไหน เนี่ยเพื่อนเรา มันอยู่นั่นน่ะ น่าจะอยู่ว่าหลังที่ 2.5 แน่เลย ใช่วะเนี่ย ไม่กล้าเดี๋ยวเขามาสอบ มาถามอีก ว่าใช่ แล้วเขาก็แบนเรา โอ้ยชีวิต เว้ยรถแท็กเตอร์วะ จะเสกรถแท็กเตอร์โอ้ยแล้วเรารถกลางว้าย เฮ้ยเดี๋ยวเราเสกแลมโบขึ้นไปเฮ้ยแกหยุดหยุดหยุด นี่เดี๋ยวเราเสกรถคันนี้ขึ้นไป เอาเลย <laughs> อุ้ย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  เออมัวแล้ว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  โอ้นั่น <laughs> มัวแล้วเพื่อนมัวแล้วมัวแล้วเอ้ยเอ้ยมันทำยังไงวะถึงมันจะไปได้ อุ้ยอุ้ยตลกมากโอ้ยนั่นไงได้แล้วเพื่อนขับเลย เพื่อนมันต้องค่อยๆไปเหรอ เอามันไม่มีโซ่ติด ขับขึ้นไป เอา เฮ้ยหรือว่ามันต้องไม่มีล้อวะ หรือว่ามันต้องไม่มีล้อ ถึงมันจะแบบนั้นได้ อ้าว ไม่มีล้อก็ไม่เกี่ยว ไม่มีล้อก็เกี่ยวอ่ะ เอาไงเนี่ย ลบไป เสร็จแล้วทำไม แล้วมันไปยังไงอ่ะเพื่อน เสร็จรถเทสลาเนาะ รถโมเดล รถโมเดล โอ้ รถคันนี้สวยว่ะ ไปเพื่อนไป ดูมันห้ามติดกันวะ อิ้ว ไปไปไปเพื่อนไป ขับไปเลย น่าจะไม่ตกแล้วล่ะ ไม่ตกก็บ้าแล้ว <laughs> เหยียบ <laughs> เหยียบแบนเลย อุ้ย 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 คุณต้องหาของมาวางแล้วล่ะ ขับหนี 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 เฮ้ย เอาถอยหลัง เอาตูดเข้า ก็ลองดู เอาตูดเข้า เอาตูดเข้า <laughs> อุ้ย เอาตูดเข้าจะได้ปะ อุ้ย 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 รถสะโพก อุ้ย สะโพกชับ <laughs> สะโพกชับแบน ชับแบนครับ เฮ้ย เพื่อนต้องหารถคันเล็กๆอ่ะ นี่คันนี้ คันนี้ รถคันเล็กๆครับ รถคันเล็กๆอาจจะได้เนาะ ขึ้น ขึ้น รถคันเล็กๆ อุ้ย รถคันเล็กๆได้ว่ะ นะว่ะ เอา ขับหนีแล้ว ขับหนี ขับหนี ไปแล้วเจอ ว้าย ขับหนีแล้ว ดิ้ง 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 ไปครับ วู้ย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ตึ้ง โอ้ย ห้ามขับเกิน 35 โอ้ย แล้วเราขับ 80 อีบ้า รถอะไรวะเนี่ย ขับโคตรแรง คันจิ๋วแต่เก๋าว่ะ คันจิ๋วแต่โคตรเก๋าเลย โคตรแรงเลย แล้วปรับได้ถึง 200 เหรอ ได้ไง ปรับได้ถึง 70 ไม่ใช่หรอ อ๋อ ดิฟ ดิฟ ดิฟอีก อ๋อ บ้าแล้ว ผมเป็นคนชอบรักรถ ชอบได้ ชอบซื้อรถไง มันติดอะไรวะเนี่ย โอ้ย ว้าย มันรถคันนั้นมันมาตาม มันมาตาม หนี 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 โอ้ย หนี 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 ยังไงวะเนี่ย โอ้ย หนี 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 รถดิ้น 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 <laughs> อู้ย มาจอดให้ถึงที่เลยเหรอเพื่อน โอ้ เกินไป เฮ้ย หรือว่ามันต้องหันตูดเข้าอ่ะ หรือว่ามันจะได้ อุ้ย เพื่อนทำแบบนั้นเลยเหรอ ไม่กลัวรถมันแบบมันเสียเลยเหรอ เราหันตูดเข้า เออ หันตูด อ้าว ยังไม่ทันเสร็จเลย แล้วมันขับหนีเรา เราก็ขับหนีว่ะ โอ้ย แมน พึ่ง อุ้ย เมื่อกี้อะไรวะ อุ้ย ทำไมรถมันดริฟต์จังอะ เกิดอะไรขึ้น ทึง โอ้ย รถมันโคตรดริฟต์เลยครับ ทึง โอ้ย โอ้ย รถดริฟต์มากครับ เฮ้ย ประตูนั้นคืออะไรอะ นั่นประตูเนี้ยคืออะไรอะ ดริฟต์มากเลยครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะขับไปเที่ยวครับ เฮ้ย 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 วิ่ง อู้ แรงนะเนี่ย แรงใช้ได้ อู้ ขับมาซื้อของเลยครับ อู้ ซื้อของเลยครับ อู้ อู้ มีของให้เลือกเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวเรานี้เราจะไปเช่าบ้านหลังที่ 7 ลบรถก่อน เดี๋ยวบ้านหลังไหนดีอะทุกคน จะบ้าเลย เฮ้ย เอาหลังนี้ดีกว่า ไป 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 เข้า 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 เอ้า มีชั้น 2 ด้วยเหรอ อุ้ย ชั้น 2 อะไรวะเนี่ย อะไรที่มันอลังกูรอะไรขนาดนี้ อลังกูรมาก เฮ้ย มันมีผู้หญิงคนหนึ่งจะเข้า ว้าว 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 ปิด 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 ล็อก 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 ลูก เออ เดี๋ยวหาตู้เซฟ หาตู้เซฟ หาของไว้กัน หาของไว้กัน ตู้เซฟ ตู้เซฟ เออ นี่ แค่นี้มันก็เข้ามาไม่ได้ละ เข้าบ้านเลย บ้าน อย่ามาป่วน ไว้ ซ่อน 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 ซ่อนไหนดีวะ จะเข้ามาได้ปะเนี่ย จะเข้ามาได้ปะ เนาะ เดี๋ยว กลัวมันเข้ามาได้ค่ะ เปิดระเบียงดูหน่อย ทุกคนเคยเล่นอีเวทกันปะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู คลิปหน้านะครับ เนี่ย เอื้อ ตายแล้วครับ บ้านหลังที่ 30 โอ้ย อุ้ย บ้านหลังที่ 15 ว่ะ จัดบ้านอะไรกันเอ่ย ครับ ปล้นเลยครับ ว้าย เราเจอคน เราเจอคน ไม่ดี ไม่ดี สภาพแบบนี้ไม่ดี ไม่ดี มันอยู่ตรงนั้นด้วย เฮ้ย เอา เอา มาแล้ว มาแล้ว ว้าย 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 ดี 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 เฮ้ย เขาเห็นแล้วปะ เดี๋ยวเตรียมโหลด เดี๋ยวเขาไปเราได้ เฮ้ย เข้า ไว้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 มันมาแล้วมันมาแล้วว้ายอุ้ยซ่อนในไหนซ่อน ซ่อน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  เราจะแอบปล้นบ้านเขาได้สำเร็จบ่ดี มันเหตุการณ์จะสงบลงนะทุกคน เขาเปิดหลังบ้านทิ้งโอ้ยชิปเป่งแล้ว แล้วเราจะขึ้นเอาก็ได้ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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  เขามาแล้ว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  คงไม่เห็นบันไดเราหรอกใช่ไหม เราหลอกเขา หลอกว่าปิด บันได เหมือนคนเข้าไปในบ้านไง เร็วเร็วเร็ว ไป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 รีบเลยวาพันวาพันวาพันว้าวเกือบตายแล้ว มันพิมพ์อะไรของมันวะน่ะ วาทันทุกคนวาทัน เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ก็ได้ว่ะ ปีนขึ้นตรงนี้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย บนครับ ไม่มีอะไรยาก อุ้ย เก็บตังค์เอ้ยรีบลอยรีบลอยออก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  โอ้ยยังไงอะ ตู้เซฟ ว้ายว้ายออกไปไป ว้าพันอีกแล้วครับอู้ได้ตังค์ฟรีอู้เยอะแยะเลย มันรับจ้างมาเกกันหรือเปล่าวะหุ้ย พูดอะไรลงไป มันบอกว่าโอ้ยโดนปล้นบ้านอีกแล้วอุ้ยไม่น่าเลย อู้บอกเลยว่าเราเป็นสายปล้นครับ เข้ามาก็ปล้นเลย อุ้ยบ้านหลังที่35น่าจะมีเพื่อนเราอยู่ เป็นเจ้าของบ้าน ยังมีคุณจองเป็นเจ้าของเนี่ยว้าวมันลบบอกไปแล้ว อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งตุบตับตุบตับเต็มเลย มาสร้างบ้านกันว่ะ อ๋อบ้าแล้วบ้าแล้ว ชั่วโมงนี้บ้าแล้วบ้าแล้ว เริ่มเข้ากันใหญ่แล้วครับโอ้ย มันอยู่ไหนกันวะ เราจะแอบไปยังไงดี โดยที่มันไม่ให้เห็นเรา ในบ้านที่หลังที่เราปล้นมันไป เมื่อสักครู่นี้ โอ้วิ่งป่วนเมืองนะครับวิ่งป่วนเมือง อุ้ย เจ้าของบ้าน มันแบนเราได้ปะน่ะ แบนเราได้แน่เลย เราออกมาจากนอกบ้านเราว่าแบนยังไงได้ คุณครับไป อ๋อมันเราว่าแบนเขาเราว่าเขาแบนเราไม่ได้เพราะ นี่มันมีเส้นบ้านอยู่ถ้าเราแบบ เข้าไปนะเราโดนเขาโดนแบนแน่ แต่เราโดนเขาแบนแน่ ลบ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  เดี๋ยวกระเป๋าลบปะโอ้ลบ เฮ้ย วิจารณ์กะมันพิมพ์อะไรของวัดหนีแล้วเฮ้ยมันเพื่อนเราปะเนี่ยอย่าบอกนะ ไม่ใช่เพื่อนเราอุ้ย เกือบตายละ ตายหาว เอาไปเป็นคนเช่าเอาจอครับ คุณผู้หญิงคุณมาทำอะไรแถวนี้ ผมจอง ครับ ผมจองที่อยู่ของผมครับ คาปิบาร่าบอ นี่ ไม่ใช่ คนอื่นไม่ใช่ครับปิบาร่า ไม่มีใครเช่าแล้วเช่าครับ ปล้นไปทั่วมั่วไปหมด สวัสดีครับผู้ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ ไม่เสียอะไร มันใช้เรือกับเกาะตัวเองว่ะอ้าวว่ะ ดูมันดิ ใครวะจะกล้าเติม Robux 2,222 Robux เฮ้ย โอ้โห หันหน้าไปดิ อันนี้ เวลาหมดเร็วๆหน่อย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ บอกลาทุกคนก่อน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เฮ้ย ปลาฉลาม <laughs> เพื่อมาเป็นคลิปใหม่ในวันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ว้าว บนบ้านคนนี้มันก็สนุกจริงๆว่ะ บนไดหนึ่งหลัง หุย